สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแต่งตั้งมาโนโพลกิ้งนั่งแท่นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการเพื่อสู้ศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ด้านมาดามแป้งผู้จัดการทีมทัพช้างศึกเผยเหตุผลของการคัดเลือก มาโนโพลกิ้งกุนซือชาวเยอรมันและบราซิลเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง โดยเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชของวิลฟรีดเชเฟอร์กุนซือใหญ่ทีมชาติไทยก่อนจะผันตัวไปคุมทีมระดับสโมสรในเมืองไทยยาวถึง แปด ปี ได้แก่อาร์มี่ยูไนเต็ด สุพรรณบุรี เอฟ ซี และทรูแบงคอกยูไนเต็ด ก่อนจะย้ายไปคุมทัพโฮจิมินห์ซิตี้ในวีลีกเวียดนาม มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติชุดใหญ่รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเปิดเผยว่าการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ เป็นรายการสำคัญที่กำลังใกล้เข้ามา เหลือเวลาทำงานอีกเพียง สอง เดือน ไม่ใช่แค่เพียงไทยที่อยากเป็นเจ้าอาเซียนแต่ทุกทีมก็มุ่งหวังเช่นกัน ในสถานการณ์รุมเร้ามากมาย ทั้งอันดับโลกที่ตกลง สถานการณ์โควิด สิบเก้า ภายในประเทศ ที่ทำให้การแข่งขันไทยลีกต้องเดินตามโปรแกรม การเตรียมทีมของทีมชาติไทยมีน้อยมาก เราจำเป็นจะต้องเลือกโค้ชที่มีความเข้าใจ และรู้จักทรัพยากรนักฟุตบอลไทยดีที่สุด ซึ่งก็จะมีความมั่นใจในศักยภาพของมาโน่ ว่าเขาจะนำประสบการณ์ทั้งหมดมาช่วยทำให้เป้าหมายของทีมชาติไทยสำเร็จ ทราบถึงความคิดเห็นของแฟนบอลว่าต้องการโค้ชได้หลายคน แต่ในความเป็นจริงแล้วทุกคน ทุกอย่างมีความยาก เพราะต้องดูในรายละเอียดต่างๆประกอบด้วย เราพยายามอย่างเต็มที่แล้วบนพื้นฐานที่สามารถทำได้ ซึ่งมาโนโพลกิ้งตอบโจทย์ทีมชาติไทยทุกข้อในเวลานี้ ที่สำคัญนี่ยังไม่ใช่ master plan และผลการแข่งขันรายการนี้จะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถกับอนาคตในทีมชาติของเขาต่อไป พร้อมกันนี้ยังได้มีการแต่งตั้งเจเด็ดมีลาภและหนึ่งฤทัยสะทองเวียน สองผู้ฝึกสอนระดับ Pro License มากประสบการณ์ทั้งการแข่งขันในประเทศและระดับนานาชาติ เป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนคนไทย เพื่อสอดประสานการทำงานในเชิงเทคนิค การบริหารจัดการภายในของทีมชาติไทยชุดดังกล่าว โดยยังมีทีมงานผู้ฝึกสอนและสตาฟจากสมาคม ซึ่งมีความพร้อมร่วมทำงานเพื่อเป้าหมายของทีมชาติไทย โดยมาดามแป้งให้เหตุผลเพิ่มเติมว่า ครั้งนี้เป็นงานรวมใจ เราต้องใช้ทีมเวิร์กในการทำงาน จึงให้ความสำคัญของทีมผู้ฝึกสอนคนไทยที่มีความรู้ ความสามารถอยู่ในแถวหน้าของประเทศ ซึ่งเซอร์เด็ดกับโค้ชหนึ่ง ต่างก็เรียนหลักสูตร Pro License ร่วมกับมาโน่มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะโค้ชหนึ่งฤทัยที่แม้จะเป็นหญิง แต่ก็สร้างประวัติศาสตร์พาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย ผ่านเข้าการแข่งขันฟุตบอลโลกสองสมัยติดต่อกันมาแล้ว ความละเอียดอ่อนของผู้หญิงจะเข้ามาช่วยเรื่องการบริหารจัดงานหลังบ้านร่วมกับแป้ง ความเป็นครูบาอาจารย์ที่สั่งสมองค์ความรู้ฟุตบอลไทยมามากมาย แป้งเชื่อว่าทั้งคู่จะช่วยเติมเต็มการทำงาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดต่อทีมชาติไทยในเวลานี้ เปิดสถิติคุมทีมของมาโน่ก่อนขึ้นแท่นกุนซือช้างศึก ตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ประกาศแต่งตั้งมาโนโพกิ้ง เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ เพื่อเตรียมทัพสู้ศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ พร้อมเปิดตัวทีมงานเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภ และโค้ชหนึ่ง หนึ่งฤทัยสะทองเวียนเป็นผู้ช่วย เพื่อเข้ามาช่วยคุมกับภารกิจพิชิตศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ ในช่วงระหว่างวันที่ ห้า ธันวาถึง หนึ่ง มกราคม ณ ประเทศสิงคโปร์ ขณะเดียวกันมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย ได้แสดงความมั่นใจว่ามาโนโพกิ้งคือคนที่ตอบโจทย์ทีมชาติทุกข้อในเวลานี้ ที่สำคัญยังไม่ใช่ master plan แต่ผลการแข่งขันรายการนี้จะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถกับอนาคตในทีมชาติไทยของมาโน่ต่อไป จากเหตุผลดังกล่าวทำให้ทีมงานได้ไปขอผลงานการคุมทัพของมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ในอนาคตที่ผ่านมาว่าจะเป็นเช่นไร สำหรับสถิติการคุมทัพของมาโนโพกิ้งในฐานะกุนซือใหญ่ในอดีตมีดังนี้ ฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ คุมทัพอาร์มี่ยูไนเต็ด สามสิบสอง นัด ชนะ สิบสาม เสมอ เก้า แพ้ สิบ ทำแต้มไป สี่สิบแปด แต้ม ยิงได้ สี่สิบแปด เสีย สี่สิบ ประตู ฤดูกาล สองพันสิบสี่ คุมสุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่ง สิบสอง นัด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สี่ แต้ม สิบแปด แต้ม ยิงได้ สิบเจ็ด เสียไป สิบสี่ ฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบ คุมทรูแบงคอกยูไนเต็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นัด ชนะ หนึ่งร้อยสิบ เสมอ สี่สิบ แพ้ สี่สิบสี่ ทำแต้มไป สามร้อยแปดสิบสอง แต้ม ทำไป สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ประตู เสียไป สองร้อยหกสิบหก ประตู ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด คุมทีมโฮจิมินห์ซิตี้ สิบสอง นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ หก ทำไป สิบสี่ แต้ม ยิงได้ สิบสี่ เสียไป สิบเจ็ด รวม สองร้อยห้าสิบสี่ เกม ชนะ หนึ่งร้อยสามสิบหก เกม เสมอ ห้าสิบสี่ เกม แพ้ หกสิบสี่ เกม ทำแต้มไป สี่ร้อยหกสิบสอง คะแนน ยิงได้ ห้าร้อยยี่สิบ ลูก เสียไป สามร้อยสามสิบเจ็ด ลูก หมายเหตุ มาโนโพกิ้ง ไม่เคยทำผลงานพาทีมไหนคว้าแชมป์เลยตลอดการทำงานในฐานะกุนซือใหญ่นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เป็นต้นมา เปิดผัง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทย ชุดฟูลยุโรปเป็นยังไงไปชม ทีมชาติไทยยุคมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเตรียมเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลไทยเป็นครั้งใหญ่ ด้วยการเดินหน้าทาบทามผู้เล่นไทยที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปเข้าสู่ทีม รวมถึงนักเตะลูกครึ่งไทยเพื่อเข้ามาเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมชาติ ยกระดับสู่ทีมเอเชียในอนาคต ผู้รักษาประตู กฤษณภูมิรินทร์ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร จากสโมสรฮอฟเฟนไฮม์ลีกเยอรมัน กองหลัง นิโคลัส มิเคลสัน แบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร จากสโมสรโอเดนเซ่ บีเค ลีกสูงสุดเดนมาร์ก ออแกนแบ็กกอต เซนเตอร์แบ็กลูกครึ่งอินโดนีเซีย อังกฤษ แต่เกิดที่ประเทศไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร สโมสรอิปสวิชทาวน์เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โจนาธานเข็มดี เซนเตอร์แบ็กลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร จากสโมสรโอเดนเซ่ บีเค ลีกสูงสุดเดนมาร์ก เอริกคาว แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดน น้องชายของออสการ์คาว กองกลางของสงขลา เอฟซี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร สังกัดสโมสร เอ จี เอส ฮาฮุต ลีกสูงสุดเดนมาร์ก กองกลาง ชัยพิพัฒน์สุวรรณเภสัช ไปหาความท้าทายที่โปรตุเกสกับสโมสรเอสโตรินปรายาลีกสูงสุดโปรตุเกส มาเซลซิกฮาร์ด กองกลางลูกครึ่งไทยเยอรมัน น้องชายของอเล็กซานเดอร์กสิดิตซิกฮาร์ด กองกลางจากโปลิศเทโร เอฟซี สโมสรบาเยิร์นมิวนิกและอุนเตอร์ฮักคิงลีกเยอรมัน เบนจามินเดวิดกองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สังกัดสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดในศึกลีกวันอังกฤษ ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร อยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่ หก ขวบ พร้อมกับเป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุด ยู สิบเจ็ด มาแล้ว สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ กองหน้า จูดซุนซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร สังกัดสโมสรเชลซีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ อาชิติพลคีรีรม กองหน้า ไปฝึกวิชาลูกหนังโดยเฉพาะที่เยอรมัน สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สังกัดสโมสรเอาส์บวกบุนเดสลีกาเยอรมัน เซอร์เด็ดโค้ชหนึ่ง พร้อมนำประสบการณ์มาช่วยทีมชาติเต็มที่ สองผู้ช่วยโค้ชช้างศึกต่างประสานเสียงขอบคุณมาดามแป้ง ที่มอบโอกาสให้เข้ามาทำงานกับทีมชาติไทย พร้อมยืนยันช่วยชาติเต็มที่ ไม่ว่าจะได้รับมอบหมายให้ดูแลในส่วนไหน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคุณแป้ง ที่ยังคงมอบความไว้วางใจ ให้ผมได้เข้ามาทำงานร่วมกับทีมชาติ จะพยายามนำความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆ เพื่อมาช่วยให้ทีมชาติไทยมีความแข็งแกร่ง และพร้อมที่สุดสำหรับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ทั้งนี้ต้องขอคุยกับมาโนโพกิ้ง